มีผู้ใช้ Reddit คนหนึ่งครับทุกคน เขาได้โพสต์วิดีโอนะครับ และก็เล่าเรื่องประหลาดที่เกิดขึ้นฮะ เขาเล่าว่าบ้านของเพื่อนเขาเนี่ยที่อาศัยอยู่กับครอบครัวณปัจจุบันเนี่ยเคยถูกใช้เป็นคลินิกหมอประจำภูมิภาคฮะเมื่อหลายร้อยปีก่อน จากข้อมูลที่ได้รับมาเนี่ยอาคารหลังที่เขาอยู่เนี่ยมีประวัติยาวนานมากครับ ย้อนกลับไปถึงยุคก่อนสงครามกลางเมืองสหรัฐฮะในปี 1861 ด้วยความเก่าแก่และก็ประวัติศาสตร์ที่มันฝังแน่นอยู่ในบ้านหลังนี้เนี่ยจึงมีเรื่องเล่ามากมายครับเกี่ยวกับพลังงานลึกลับและก็เหตุการณ์เหนือธรรมชาติเว้ยคือผู้เล่าอ่ะเขาได้รับแจ้งว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีพลังงานบางอย่างอยู่จริงฮะและเคยมีหลายคนสัมผัสถึงความผิดปกตินั้น อย่างเช่นในคืนนึงครับมีการตั้งกล้องบันทึกภาพเอาไว้ใช่ไหมซึ่งวิดีโอเซตเนี้ยมีอยู่ 3 คลิปครับแล้วก็ภายในวิดีโอเนี้ยเห็นภาพเงาดำฮะเคลื่อนอยู่ภายในห้องนั่งเล่นครับและบางส่วนอ่ะเหมือนมีคนเดินขึ้นบันไดเว้ยและคือไอ้ลักษณะเงาที่มันปรากฏบนคลิปวิดีโออ่ะคือมันบอกไม่ได้ว่ามันเป็นคนเป็นสิ่งของหรือมันคือเงาพาดผ่านรถวิ่งผ่านแล้วมันมาสาดของในบ้านอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าไม่มีคนอยู่ในบริเวณนะครับที่เงานั้นมันเคลื่อนไหวแต่กล้องเนี่ยจับภาพอย่างชัดเจนครับซึ่งเขาบอกว่าวิดีโอเนี้ยมันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นครับของสิ่งที่พวกเขาอาจจะต้องเผชิญต่อในบ้านหลังนี้ฮะตอนนี้คือทั้งเพื่อนและครอบครัวคือเขาตั้งคำถามว่าไอ้บ้านหลังเนี้ยมันแค่เก่าจริงหรือมีบางอย่างสิงสู่อยู่ในบ้านหลังนี้ตั้งแต่พวกเขามาฮะแต่บางคนเขาก็บอกว่าเขาเคยเห็นอะไรประมาณนี้ในบ้านตัวเองเหมือนกันนะแต่ปรากฏว่าพอหาคำตอบดูมันคือไฟจากถนนเว้ยที่อยู่ด้านนอกเนี่ยมันสาดเข้ามาในบ้านครับแล้วมันไปกระทบกับต้นไม้ที่อยู่หน้าบ้านครับแล้วก็แรงลมของต้นไม้เนี่ยที่มันพัดต้นไม้เนี่ยมันเลยทำให้เงาที่เกิดจากไฟถนนแล้วก็ต้นไม้เนี่ยมันสาดเข้ามาในบ้านแล้วดูเหมือนมีการเคลื่อนไหวครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างฮะ